อ่าพยาบาลเนี่ยเมาเลยสิบาท
มะม่วงมะม่วง มะม่วง เฮ้ยล่ะ
เอาใส่ทางนี้ก่อนทางนี้ของเขาอีเสียแถวขึ้นมัน แถวมันเหลืออันอันอันนี้อันนี้สองวัน เขาเห็นไว้บอกว่าเขาดู ผู้ใดยกทับถีบอยู่ ไก่มันยังหากินเป็น
บ่อีเหี่ยวบ่อีเหี่ยวก็อัน้นั้นเขาเขาเลยว่ามึงอย่าพึ่งกูบ่ฮู้จักมึงต้องไปถามหามึงนำเขาว่ากูบ่อยู่บ้าน
โอ
ทีแรกอีเหี่ยวนั่น มาตรฐานคือจัก
ต้นบักหว้าใหญ่
เหี่ยวตะกี้น่ะมันสิสี่หมื่นเอ้ยสามหมื่นห้ามันบ่
ใหญ่คักพี่น้องสูงสูง
เดี๋ยวนี้ห้าหมื่นเป็นโค้งมูลค่า
ที่มึง ต่อได้แล้วนะที่มึง
เออตอนบัดนี้มันเลยลดลง
ไอ้สร้างได้ย่าง
บ่บ่ของลูกค้าเขานั่นล่ะแนมแนมมัน เก็บเอา
บู๊ย เก็บเอาว่าซั้น
เอาเก็บเอาไปล้างรถตัวนั้นเด่นไว้มันลงสดๆแหม
เอ้า
ไม่ได้สด
ตอนนั้นมันคือบ่ได้อยู่ซื่อนี้ต้น มันคนละต้น บักหว้าใหญ่
มันร้อนลงปลาหยานหลายอยู่หันบาดมันเถอะ
อุ๊ย
เก็บเอาเขาไปล้างสองน้ำสามน้ำมันก็กินได้ทนจ้ะ
เดี๋ยวบ่เห็นหน่วยบัก
ที่เป็นบักหวานเหี่ยวข้าต้น
เดี๋ยวบ่เห็นหน่วยบักหว้า
เดินลงมามันถึงหวานกว่าบักหวานสดจ้ะ หวานสดมันบ่หวานดิแต่มัน
บักหว้าใหญ่
ต้องมีขั้นกับ กันนี้กันนั้น บักมี่ค่ะมันกินบ่ทัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่นี่ต้องไปทำแบบนี้เอ้าเร็วๆอย่าถ่ายรูปยายนิดเด้อ
ใช่
ถ่ายรูปบอถ่ายรูปบักม่วง
หมาดุ ประจาน บักทาโร่หมาดุ
บ่แม่นหมาบ่กัดเด้นี่นะบุดบวดว่างี้จ้ะ
นี่มันผสมโรงนี่มันเห็นเขาเห่ามันก็เห่านี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยมันมีหนาเป็นอาวุธเขายานมันแต่ว่ามันบ่กัด
บัดนี้มันบ่ได้กอดดอกพี่เน่นไปแล้วสมน้ำมองโลนแก้มแดงไปข่อยบ้านนี่
บักนาวบ้านน้องเปีย
เยเวเยเวมาพิจารณาที่ถุงยี่สิบบาทเร็วนี่
ข่อยเลย ข่อยเลยว่าข่อยสิไป แบะๆไปไปกวนตัก
เมื่อยพี่น้อง
ว่าความความอยู่กับรุ่นนี้เราไป
ใช่ละ
มะนาวพี่เปีย หมดแล้ว <laughs>
ที่ว่าถูถูคนไม่ไง
อันนี้กล้วยอิหยังก่อนนี่
กล้วยสามพันดีเขาเขาเอิ้นกล้วยสามพันดีเอาอีไปยามาน้ำปูกับว่าสิ
โอ้
อันนั้นมันมันย้อนเลยแหม่เป๊ะ
เปิดนี่ได้ต้นบักนาว
กล้วยอิหยังก่อนนี่
สี่
สดจากต้นนี่มาทายเป็นบักนาวนี่